เนินที่ 4 ที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเนินพุธนะครับสำหรับเนินพุธเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้นิ้วก้อยนะครับเห็นไหมครับใต้นิ้วก้อยบริเวณนี้เราเรียกว่าเนินพุธนะฮะ เนินพุธเนี่ยจะเป็นเนินเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจและคำพูดนะครับเป็นธุรกิจการเจรจา ธุรกิจการค้าการลงทุนนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของปฏิภาณไหวพริบพวกที่มีเนินพุธสวยๆในแก้ปัญหาเก่งนะครับแล้วก็ปรับ การโน้มน้าวจิตใจของผู้คน คนที่ มีเนินพุธที่ดีนะครับเขาจะสามารถที่จะพูดแล้วคนเชื่อถือนะครับชักจูงได้โน้มน้าวจิตใจได้นะครับ คนที่มีเนินพุธสวยนะครับสมบูรณ์อวบอูมนะครับคนพวกนี้พูดจาอะไรคนก็เชื่อถือนะครับแล้วก็เขายังมีความสามารถนะครับในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการค้าขายพวกนี้ค้าขายเก่งครับแล้วก็ยังมีโชคด้วยมีสุขภาพดีด้วยนะครับ